ค่ะเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพค่ะและสวัสดี เพื่อนๆบริหารการศึกษารุ่นที่ 27 ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรชนกวงเวียนค่ะ นักศึกษาระดับปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษารุ่นที่ 27 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์หัวข้อ รูปแบบการพัฒนางานประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ของโรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ชัยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดรจตุรงค์ธนศรีลังกูล เป็นที่ปรึกษาในการทำวิทยานิพนธ์ครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากการศึกษาปัจจุบันนะคะต้องอาศัยคุณภาพนะคะเป็นรากฐานนะคะในการพัฒนานักเรียนค่ะ ซึ่ง พระราชบัญญัติการศึกษานะคะพรบการศึกษา 2542 ค่ะกำหนดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะเพื่อเป็นข้อมูลที่จะเป็นหลักประกันว่าการศึกษาเนี่ยจะมีคุณภาพนะคะ และเพื่อสามารถรองรับการประเมินจากภายนอกได้ค่ะ ดิฉันนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ชัยพจน์ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ทำงานด้านการประกันคุณภาพนะคะ จึงเล็งเห็นความสำคัญค่ะว่าโรงเรียนนะคะควรมีรูปแบบ การประกันคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อศึกษาการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายใน เพื่อสร้างรูปแบบการพัฒนางานประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และเพื่อประเมินรูปแบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของโรงเรียนอนุบาลบ้านใหม่ชัยพจน์ฉลาดราษฎร์บำรุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ค่ะ ซึ่งจะมีความสำคัญดังนี้นะคะ เมื่อได้รูปแบบการพัฒนางานประกันคุณภาพแล้วค่ะ สถานศึกษานะคะสามารถที่จะนำรูปแบบนี้นะคะมาใช้ในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้ และโรงเรียนที่มีบริบทใกล้เคียงกันหรือคล้ายคลึงกันนะคะ สามารถนำรูปแบบที่ได้จากการวิจัยในครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในได้ค่ะ และหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ สามารถนำผลการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ไปวางแผนเชิงนโยบาย รวมถึงพัฒนาบุคลากรทางการศึกษานะคะ ให้มีประสิทธิภาพในด้านของการประกันคุณภาพภายในมากยิ่งขึ้นค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้ศึกษาองค์ประกอบของการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะคะ โดยได้ยึดตามกฎของกระทรวงค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 6 องค์ประกอบดังนี้ค่ะ คือการกำหนดมาตรฐานการศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา การประเมินผลและตรวจสอบ การติดตามผลการดำเนินงาน และการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่แนวทางการพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะคะ และจะนำไปสู่การสร้างรูปแบบการพัฒนางานประกันคุณภาพ โดยใช้รูปแบบที่ผู้วิจัยได้สังเคราะห์ค่ะ ได้ดังนี้ค่ะ ก็จะมีหลักการ วัตถุประสงค์ กลวิธีหรือการดำเนินงาน การประเมินผล และเงื่อนไขความสำเร็จค่ะ และจะนำไปสู่การประเมินรูปแบบนะคะ ซึ่งประเมิน 2 มิติค่ะ ก็คือด้านความเหมาะสมและความเป็นไปได้ค่ะ วิธีดำเนินการวิจัยนะคะ ผู้วิจัยจะแบ่งออกเป็น 2 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 คือการศึกษาการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในนะคะ โดยขั้นตอนที่ 1 คือการศึกษาเอกสารค่ะ เมื่อศึกษาเอกสารแล้วนะคะ จะได้องค์ประกอบทั้งหมด 6 องค์ประกอบค่ะ ดังที่เสนอไปข้างต้นนะคะ โดยยึดตามกฎของกระทรวงค่ะ มีแบบบันทึกข้อมูลการวิเคราะห์เอกสารเป็นเครื่องมือในการวิจัยนะคะ และจะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการศึกษาบริบทการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนค่ะ โดยการที่จะศึกษาบริบทนะคะ เมื่อเราได้บริบทแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าโรงเรียนเนี่ยต้องการเพิ่มเติมหรือพัฒนาในส่วนไหนนะคะ โดยการสนทนากลุ่มค่ะ และเมื่อได้บริบทโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็จะนำไปสู่การหาแนวทางการพัฒนางานประกันคุณภาพค่ะ โดยไปสัมภาษณ์นะคะหาแนวทางจากโรงเรียนที่มีการประกันคุณภาพที่เป็นเลิศค่ะนะคะ 3 โรงเรียนนะคะ โดยสัมภาษณ์ผู้บริหารแล้วก็สัมภาษณ์คุณครูฝ่ายประกันค่ะ ต่อมานะคะนำทั้ง 3 ส่วนนะคะจะไปสู่ระยะที่ 2 ก็คือการสร้างและประเมินรูปแบบค่ะ การอันดับแรกนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือจะเป็นการร่างเมื่อได้ทั้ง 3 ส่วนเมื่อกี้ข้างต้นนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบนะคะ บริบทสถานศึกษาแล้วก็แนวทางนำไปสู่การร่างรูปแบบโดยจะยึดตามมีหลักการ วัตถุประสงค์ วิธีการดำเนินงาน การประเมินผลและเงื่อนไขความสำเร็จค่ะ แล้วก็นำไปสู่การประเมินรูปแบบค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะให้ความเมตตาในการชี้แนะและเสนอแนะลำดับต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ